ปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์ธรณีภาค การเคลื่อนที่ธรณีภาค หนึ่ง ขอบแผ่นธรณีภาคแยกออกจากกัน เกิดจากการดันตัวของแมกมาทำให้เกิดรอยแยก จนแมกมาถ่ายโอนความร้อนสู่เปลือกโลกได้ ทำให้อุณหภูมิและความดันลดลง ทำให้เปลือกโลกทรุดตัวกลายเป็นหุบเขาและทรุดในระยะเวลาเมื่อมีน้ำไหลมาสะสมเกิดเป็นทะเลและเกิดเป็นรอยแยกทำให้เกิดร่องลึก เช่น บริเวณทะเลแดง อ่าวแคลิฟอร์เนีย สอง ขอบแผ่นธรณีภาคเคลื่อนเข้าหากันจะมีสามแบบ แบบแผ่นธรณีภาคใต้มหาสมุทรชนกับแผ่นธรณีภาคใต้มหาสมุทร แผ่นธรณีภาคอีกแผ่นหนึ่งจะมุดลงใต้อีกแผ่นหนึ่ง ปลายของแผ่นที่มุดลงจะหลอมกลายเป็นแมกมาและปะทุขึ้นมาบนแผ่นธรณีภาคใต้มหาสมุทร แบบแผ่นธรณีภาคใต้มหาสมุทรชนกับแผ่นธรณีภาคพื้นทวีป แบบแผ่นธรณีภาคพื้นทวีปชนกับแผ่นธรณีภาคพื้นทวีป ซึ่งทั้งสองแผ่นจะมีความหนามาก ทำให้แผ่นหนึ่งมุดลงอีกแต่อีกแผ่นหนึ่งเกยขึ้นมาเป็นเทือกเขาแนวยาวอยู่กลาง
สาม ขอบแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่ผ่านกัน เกิดจากอัตราการเคลื่อนตัวของแมกมาในชั้นเนื้อโลกไม่เท่ากัน จึงทำให้แผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่ไม่เท่ากัน ด้วยส่งผลให้เปลือกโลกและเทือกเขาใต้มหาสมุทรเลื่อนไถลผ่านและเฉือนกัน เกิดเป็นรอยเลื่อนเฉือนระนาบด้านข้างขนาดใหญ่ สันเข้ากลางมหาสมุทร เลื่อนเป็นแนวเหลื่อมกันอยู่ มีลักษณะเป็นแนวรอยแตกแคบยาวมีทิศทางตั้งฉากกับเทือกเขากลางมหาสมุทรและร่องใต้ทะเลลึก
การเกิดลักษณะทางภูมิประเทศ หนึ่ง กระบวนการแปรสัณฐาน เป็นกระบวนการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกที่เป็นไปอย่างช้าๆและรวดเร็ว เป็นผลต่อเนื่องมาจากแรงที่มากระทำต่อเปลือกโลก แล้วทำให้โครงสร้างของหินที่ประกอบเป็นเปลือกโลก เกิดการแปรสภาพจากเดิม และมีผลทำให้พื้นผิวโลกมีสภาพเปลี่ยนแปลงไปด้วย เช่น รอยคดโค้ง รอยเลื่อน ภูเขาไฟปะทุ แผ่นดินไหว สอง กระบวนการปรับระดับผิวแผ่นดิน เป็นกระบวนการที่เปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ ทำให้ระดับพื้นผิวโลกมีระดับราบหรือลาดสม่ำเสมอ พื้นดินแบ่งออกเป็นกระบวนการย่อยๆ ได้แก่ กระบวนการในการปรับสภาพระดับผิวดิน ลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการปรับระดับผิวดิน กระบวนการจากภายนอกโลก
การเกิดภูเขาไฟ สาเหตุภูเขาไฟเกิดจากหินหนืด ความร้อน ความดัน และไอน้ำที่มีพลังใต้เปลือกโลก ดันตัวขึ้นมาจนทำให้เปลือกโลกแยกออก และหินหนืดจากภายในโลกดันตัวขึ้นมาพ่นลาวาออกสู่ผิวโลก
การจำแนกภูเขาไฟตามรูปแบบ หนึ่ง ภูเขาไฟแบบกรวยสูง เกิดจากลาวาที่มีความเป็นกรด รูปกรวยคว่ำของภูเขาไฟเกิดจากการทับถมของลาวาที่เป็นกรด เพราะประกอบด้วยธาตุซิลิคอนมากกว่าธาตุอื่น ๆ ลาวามีความข้นและเหนียว จึงไหลและเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ สอง กรวยภูเขาไฟแบบสลับชั้น เป็นภูเขาไฟซึ่งเกิดจากการสลับหมุนเวียนของชั้นลาวาและเศษหิน ภูเขาไฟชนิดนี้อาจจะดันลาวาไหลออกมาเป็นเวลานาน ภูเขาไฟรูปโล่ เป็นภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่ โดยพื้นฐานแล้วภูเขาไฟชนิดนี้เกิดจากลาวาชนิดบาซอลต์ที่ไหลด้วยความหนืดต่ำ ลาวาที่ไหลมาจากปล่องกลาง และไม่กองสูงชัน เหมือนภูเขาไฟชนิดกรวยสลับชั้น ภูเขาไฟชนิดนี้มักจะเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่เช่นภูเขาไฟฮาวาย กรวยกรวดภูเขาไฟ ภูเขาไฟชนิดนี้จะสูงชันมาก และเกิดจากลาวาที่พุ่งออกมาทับถมกัน ลาวาจะมีความหนืดสูง และไหลไม่ต่อเนื่อง และมีลักษณะเป็นลาวาลูกกลมๆ
ผลกระทบจากการระเบิดของภูเขาไฟ แรงสั่นสะเทือนมีทั้งการเกิดแผ่นดินไหวเตือน แผ่นดินไหวจริง และแผ่นดินไหวติดตาม ถ้าประชาชนไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในเชิงภูเขาไฟ อาจหนีไม่ทัน เกิดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน สอง การเคลื่อนที่ของลาวาอาจไหลออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟ เคลื่อนที่รวดเร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มนุษย์และสัตว์อาจหนีภัยไม่ทันเกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง สาม เกิดคลื่นสึนามิขณะภูเขาไฟระเบิด โดยเฉพาะภูเขาไฟใต้ท้องมหาสมุทร คลื่นนี้จะโถมเข้าหาฝั่งสูงกว่า สามสิบ เมตร
แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นแผ่นดิน อันเนื่องมาจากการปลดปล่อยพลังงานเพื่อลดความเครียดที่สะสมไว้ภายในโลกออกมาเพื่อปรับสมดุลของแผ่นเปลือกโลกให้คงที่ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถทำนายเวลา สถานที่ และความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นได้ในอนาคต ดังนั้นจึงควรศึกษาเรียนรู้เพื่อให้เข้าถึงกระบวนการเกิดแผ่นดินไหวที่แท้จริง เพื่อเป็นแนวทางในการลดความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ครับ
สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว การเกิดแผ่นดินไหวมีสาเหตุมามาจากสองสาเหตุใหญ่ สาเหตุแรกเกิดจากการกระทำของมนุษย์ได้แก่การทดลองระเบิดปรมาณู การกักเก็บน้ำในเขื่อน และแรงระเบิดจากการทำเหมืองแร่ ส่วนสาเหตุที่สองเป็นสาเหตุหลักของการเกิดแผ่นดินไหว โดยเป็นการเกิดตามธรรมชาติ อันเนื่องมาจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ในปัจจุบันมีสองทฤษฎีคือ หนึ่ง ทฤษฎีว่าด้วยการขยายตัวของเปลือกโลก สอง ทฤษฎีว่าด้วยการคืนตัวของเปลือกโลก ผลกระทบของแผ่นดินไหว จำนวนมาก ผลกระทบจากแผ่นดินไหวมีทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น ทำให้เกิดพื้นดินแตกแยก ภูเขาไฟระเบิด อาคารสิ่งก่อสร้างพังทลาย ไฟไหม้ แก๊สรั่ว ความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงทางเศรษฐกิจ เช่น การสื่อสารโทรคมนาคมขาดช่วง ระบบคอมพิวเตอร์ขัดข้อง ซึ่งมีผลต่อการลงทุน การประกันภัย